378มันออกเมื่อวาน มันออกอันสามตัวตูดนะคะ มันนี่ก็ได้เลขซองมาแล้วมื้อนี้นั่นกะสิไปเปิดให้ FC เบิ่งนะคะเนอะยังบ่ได้เปิดได้ไปเอามาใหม่ๆก็เลย มาปาดมันมีว่าจะไปกินก่อนแล้วก็จะสิเปิดให้พร้อมกันนี่นะคะได้เบิ่งพร้อมกันเลยค่ะซอง
อ่ะเดี๋ยว รอไมค์ก่อน FC ที่
ได้หมวดก่อนค่ะ ซองมันมาแล้วนะคะมื้อนี้ไปเปิดมาเบิ่งนำกัน ยังบ่ทันได้เปิดเลยนะคะเด้อไปรับมาสดๆร้อนๆนะคะมื้อนี้ ให้เปิดตอนนี้เลยบ่ค่ะ
เปิดเลยค่ะเซียน
เซียนทองก็ยังบ่ได้เบิ่งในเจ้านี่ขอให้เลขเด็ดตรงกับเซียนทองงวดก่อนก็ใส่ได้อยู่ค่ะ โอ้
อันนี้ไปเอามาเมื่อใดค่ะ อันหวยนี่
เอามา เช้านี่แหละค่ะ
เอามาเมื่อเช้านี่บ่
ออกไปสายเพิ่งมาฮอดใหม่ๆนี่แหละค่ะเลย ว่าไปป่าตรงนี้ก็อยากจะมาเปิดเบิ่งพอดีเอาคนมากก็สิเปิดให้เพิ่น
เอากล่องคือมืดแต่หันมาทางนี้ไงมันมืด
เนาะหันให้ถึงทางนะคะเด้อ
มันผิดเลย มันมืดเอาแจงแล้วบัดนี้
เอาออกมาเลยเด้อค่ะจากซองเด้อค่ะเด้อนี่มาใหม่ๆเปิดให้เบิ่งพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ เอา
สรุปแล้วก็คือคล้ายๆกับว่าพี่น้องให้เข้าใจนิดนึงเนาะค่ะเนาะเซียนทองนี่เพิ่นสิมีอันหวยซอง
เปิด
อันที่เพิ่นได้มาล่าสุดนะเพิ่นบอกว่าเลขมันเขา งวดเพิ่นถืองวดหนึ่งเนาะยายเนาะ
จ้า
เพิ่นให้สองงวดแต่เพิ่นถืองวดหนึ่งบัดงวดเมื่อกี้นี่มันถือก็ถือเป็นงวดที่สองแม่นบ่
จ้า
อ๋ออันนี้ถือว่าเขาเจ้าให้มางวดที่สามแม่นบ่
งวดที่สามค่ะเนี่ย
อ๋อแสดงว่าให้สามงวดเขาสองงวดหลุดงวดหนึ่ง
จ้า
อ๋อ นะคะ
อันนี้เด้อจะเอาเพิ่นได้มาเปิดเพิ่นก็รอดพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ตัวใดคะอ่านให้ FC ฟังหน่อย
เอาอ่านให้ฟังก่อนนะเพิ่นให้สองตัวเด้อค่ะเด้อ7090ค่ะ
ค่ะ
70แล้วก็มีสามตัวเนาะให้สองหางเนาะ942 251ค่ะ
อ๋อหันค่ะ
เอาเลยค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งด้วยตาตัวเองค่ะ
ชัดๆนะคะเนาะ
ชัด ค่ะ เลขทองนะคะงวดก่อนแม่นนะคะเด้อเจ้าเก่านะคะ
เจ้าเก้าบอก
ค่ะเซียนทองใดมาก็เอามา
แบ่งปัน
เบิ่งกับสูตรเซียนทองนี่แหละค่ะ
FC เลยมันมา ค่ะท่านผู้ชมนะคะหวยซองนะคะ
942 251บ่ครับ
จ้า
สามตัวมันให้สองชุด
จ้า
งวดที่แล้วมันให้จักชุดครับสามตัว
ให้ บ่หลายได้งวดก่อนค่ะ สองชุดนี่แหละค่ะ
ครับ เพิ่นให้มาแบบเดียวกันนี่บ่ครับ
จ้า เจ้าเก่าค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นให้สองหางกับหนึ่งคู่
สองตัว
หวยซอง
จ้าอันเลขหวยซองงวดก่อนเพิ่นให้มาแบบนั้น
อ๋อ
เมื่อนี้คือเพิ่นก็ให้มาแบบนี้แหละค่ะ70กับ90เนาะค่ะสองตัว วันนี้เลขสามตัวเพิ่นก็ให้จังซี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ก็คือ
กะ
อัน เลขอันนี้นั่น ก็บ่รู้เนาะว่าอันเซียนทองได้มาแต่ไสนะคะเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็แอดมินก็อยากขอเอาลงแนวทางให้ FC เบิ่ง
ได้เลยค่ะ
ถือว่าเป็นงวดที่3เนาะเซียนเนาะ
จ้าจ้า
ถือว่าเป็นงวดที่3นะคะที่เซียนทองเพิ่นได้มา
จ้า
นะคะอันบัดนี้เซียนทองมักคู่ใดจ้ะชุดใด
รู้สึกว่าจะมักอันสองตัวมักตัวนี้
70บ่
จ้า
กับ
กับตัวนี้ถ้าเซียนทองมักนะคะ942 กับ 70
942 เอาก็แสดงว่าตรงกันกับเลขที่เซียนทองไอ้ที่ว่า942นี่ เลขวิ่งเจ้าเมื่อนั้นให้วิ่งอีหยังก็เด่น2ร่อง4บ่
เด่น2รอง4
อันนั้นเป็นสูตรหวยรัฐบาลไทย
จ้าเรื่องรัฐบาลไทยที่แม่ท้องไห้เมื่อวานนั้นเด่น2รอง
ค่ะ
4แต่เมื่อนี้เลขซองเขาเจ้ามาเนาะ ก็ได้ตัวนี้กับแม่ท้องกะมักกับมักหรือมักตัวนี้ คล้ายๆของเซียนทอง
อันหวยซ่องนี่อันเซียนพูดถึงว่า อันเซียนคือใดมาเนาะคือเธอคือบ่เห็นเราสู่แอดฟังว่า
อ๋อก็ได้มา
ไปได้จังใดไปได้มาแต่ไส
กะรู้จักกันกับคนคิดสูตรเลขนำกันนี่แหละค่ะเพิ่นกะมีตัวเด็ดตัวดีให้เนาะก็เลยอัน
เอาลงก็เอาเลขลงก่อนค่ะเอาเลขลงก่อน
ขอเพิ่นมาเพิ่นกะ ค่ะ
มันโดนแนวชาติเขามันงับซอง ว่าจะได้ก่อนค่ะ
ก็เลยรู้จักกับเพิ่นก็คิดสูตรนำกันแล้วเพิ่นก็ ให้เลขซองมาค่ะเขาคิดได้นะคะก็เลยได้เลขซองมาให้ FC เบิ่งเนาะก็มาเทียบกับของเจ้าของ
แต่เขาเจ้าก็บ่ได้ให้หลายแม่นบ่
ไม่ได้ให้หลายค่ะ ก็แนวทางก็ให้ FC นะเอาไป ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อจังใดก็เลขอันนี้คือเลขซองของพระเจ้าให้มามื้อนี้สดๆร้อนๆเนาะก็ไปเทียบกับของเซียนทองนะคะ
พี่น้องคะก็ได้ตัวเลขต้องมาเดี๋ยวอันมื้อนี้เดี๋ยวจะขอเลขใหม่ใน FC คอมเมนต์มาหลายหลายว่าเลขเซียนทองบ่ชัดเดี๋ยวจะให้
อ๋อ
แอดบุญธรรมเขียนตัวเลขให้แอดมินนะคะของอันเมื่อวานนี่เพราะว่า FC เว้าว่า
ของ
เลขไม่ชัดเลยแม่ของเมื่อวานนี่หวยสูตรเจ้าแม่ แม่นบ่
เอาจะให้ เมื่อวานนี้บ่ชัดแม่นบ่1ถึงเมษางวดของ 1ถึงเมษาเดี๋ยวสิเข้าไปเอามาให้เบิ่งก็ได้อยู่เขียนไว้อยู่ค่ะ
แม่น เดี๋ยวให้เพิ่นเขียนให้ไหมเดี๋ยวให้แอดมินเขียนให้เนาะอยู่ไสละของเจ้าเอามาเนี่ย
อ๋อเพิ่นเขียนให้ไหม จ้ะค่ะ เดี๋ยวเด้อเข้าไปเอาก่อน
เอามาให้ อัน ก็คือว่าเซียนทองเนาะพี่น้องเพิ่นกับเป็นหน้าสาวค่ะท่านผู้ชม พอดีเพิ่นกะมักกับเลขกับเบอร์นี่ล่ะ ถ้าว่างก็จังไปได้เลขมา ถ้าบ่ว่างก็บ่ได้เลขน้ำเพิ่น เมื่อนี้ก็เลยว่า อันได้เลขมากอะเอามาแบ่งปัน FC เนี่ยเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้ไปไสเนาะค่ะเนาะ แอดก็เลยว่า คันเจ้าได้เลขมาแล้วเจ้าก็ขึ้นมาข้างเทิงแน่พอดีบักมี่มันสุกพอดีว่าจันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยให้เพิ่นมาเอาบักมี่ไปกินได้ไหมคะท่านผู้ชม บักมี่สุกพอดีเนาะเซียนเนาะ
ที่ เขียนไว้ของ1 เมษาเนาะค่ะเนาะ
เอาเดี๋ยวให้
ยังเอา
แอดมินบุญธรรมเขียนให้ใหม่มันบ่ชัด
บอก
เอามาไว้ก่อนให้เพิ่นลอกตัวเลขก่อน
ให้เพิ่นสิเบิ่งบ่ล่ะ
ให้เพิ่นลอกบ่
เอาเลยบอก
ให้เพิ่นลอกตัวเลขซะก่อน
อ๋อให้เพิ่นรอตัวเลขก่อนค่ะ
แม่น
ให้เพิ่นไปแล้วให้เพิ่นเขียนแบบชัดๆเลยค่ะ งวดนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะเลขซองนะคะเด้องวดก่อนก็แม่นอยู่เด้อค่ะ แต่สิเก็บไว้เลยเด้อค่ะเด้อ
เก็บไปเลย งวดที่แล้วเขียนจำได้ยังบอกงวดที่แล้วนะ นะคะท่านผู้ชมคะกะแอดมินนะคะเขียนให้แอดมินคนเขียนเลขให้แล้ว หวยสูตรเมื่อวานนี้ เอาทวนหวยสูตรให้ FC เบิ่งนะคะ
ค่ะเลขหวยสูตรเนาะค่ะที่แม่ท้องเฮ็ดไว้กันเด่น2รอง4นะคะเด้อ3ตัวกับ741 825 529นะคะเด้อ แล้วก็จับชุดให้2ตัวนะคะมี74 32 92 41ค่ะ
อาหารให้ FC เบิ่งแน่บัดนี้พี่น้อง
เอาหันให้ FC เบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อยังแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
นิ่งๆเด้อนิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยวกล่องซีซูมเอง เอาพี่น้องคะ หลายท่านเนาะค่ะเนาะที่เขามาเมื่อวานนี้เนาะโอ้ยบอกให้แอดมินมา ไม่เห็นตัวเลขเลยว่าสั่น
เฮ็ดให้ใหม่ๆละค่ะ
ก็เลยให้อัน แอดมินเพิ่นเขียนให้ใหม่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ก็สีฟ้าๆแน่เมจิกกระเบิดพี่น้อง สำหรับตัวเลขเดี๋ยวอันแอดมินจะอ่านให้ฟังนะคะเนาะ สำหรับท่านใดเนาะ ที่เขามาเมื่อนี้ก็ให้แคปหน้าจอไว้นะคะ เด่น2อันนี้เป็นหวยสูตรของเซียนทองนะคะ เด่น2รอง4 7 4 1 8 2 5 5 2 9 7 4 8 2 9 2และ41นะคะเนาะอันนี้เป็นหวยสูตรคันผู้ใดอยากเข้าไล่กลุ่มนะคะที่อยากได้ตัวเลขแนวทาง เป็นฮานอยของเซียนทองนะคะเนาะ
จ้า
เมื่อนี้เฮ็ดไปแล้วเนาะ
เฮ็ดไปแล้วค่ะ
ให้เข้าไปเบิ่งในกลุ่มได้เลยแมันบ่
ได้ค่ะ
กะพี่น้องเข้าไปไล่กลุ่มนะคะที่เบอร์ของแอดเจตังเดี๋ยวแอดเจตังดึงเขากลุ่มแล้วค่ะเด้อ
เอาเลยค่ะ
0852470047 เดี๋ยว ทายอันเบอร์โทรให้ก่อน พี่น้องจะได้เข้ากลุ่มถึงเดี๋ยวกับว่าชัดนะคะอันนี้ไลน์กลุ่มนะคะ ตรงนี้เลย ไลน์กลุ่มค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเค บัดนี้เอาหอยซองมาโซ่ให้ FC เบิ้งค่ะเซียน
ค่ะ หวยซองนะคะเนาะ
อยู่หน้าได้แล้วเพิ่นเขียนให้แล้วบางหัน
ค่ะ
จะได้ว่า
เขียนไว้ให้เบิ้งเลยนะคะในซองกับตัวน้อยเนาะค่ะก็เลยเขียนไว้ให้เบิ้งเลยนะคะเด้อหวยซองที่มามื้อนี้สดๆร้อนๆนะคะเด้อ
FC
คือเจ้าเก่าที่หายมางวดก่อนล่ะค่ะ
เป็นให้แนวทางสามตัวอยู่สองชุดนะครับเนาะ
จ้า
9942251นะครับสองตัวเป็นให้70กับ90ถูกต้องนะบ่ครับ
จ้า
อ๋อครับ
เอาไปเป็นแนวทางมาเมืองนะคะเด้องวดนี้ถ้ามันเข้าก็อาจ สิเข้า3ตัวแล้วค่ะ
เซียนทองกับว่าสิเขาสามตัว
ตามตัวแต่ว่ามันอาจสิอัดโตด
มั่นใจอะ
อาจสิอันเขาโตด บ่ตรงกับเขาโตดเนาะค่ะเนาะ
บ่แน่เนาะครับเนาะอาจจะเข้าตรงๆสามโต
งวดก่อนน่ะเขาโตดเนาะค่ะถ้ากลับกับถือตามตัวตรงได้378งวดก่อนนะคะ
FC ก็โทรมาหลายเนาะ
ค่ะ
รับสายบ่หวาดบ่ไหว
นั่นแหละค่ะ
ถ้าแม่น อันนี้คือเขาได้เบิ่งแค่ น่าจะเป็นครั้งแรกเนาะบางคนจะเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก เขาเจ้าเห็น
พี่น้องอันผู้ใดได้เบิ่งครั้งแรกกับพิมพ์มาในเด้อค่ะ บางคนก็ว่าบ่เห็นแอดก็เลยปักหมุดให้เพราะว่าได้ลงก่อนหน้านั้น6-7 มื้อเนาะก่อนที่เลขที่ออก
ค่ะ
ค่ะก่อนที่เลขที่ออกนะคะ แต่ว่ากะมีคนเห็นกับคนบ่เห็น ถ้าไผบ่เห็นกะ ถือว่าแนวทางงวดนี้เนาะเซียนเนาะ
ค่ะ
อัน
แนวทางคนนี้ก็เอาไปลองเด้อค่ะเด้อ
เป็นจังไดงวดนี้ งวดนี้เป็นจังไดเซียนมั่นใจบ่
มั่นใจอยู่ได้ค่ะว่า
อันผู้ให้ซองมานี่แหม
มั่นใจเพิ่นว่ามั่นใจเต็มเต็มร้อยเต็มพันนั่นแหละค่ะ
โอ้จักเปอร์เซ็นต์
เพราะว่างวดก่อนมันก็เข้าเต็มเนาะงวดนี้ก็ห้อยก็ว่า100%น่ะเนาะเว้าอย่างย่อยๆก็
ไม่หยังกว่าบางหันคือว่าพัน
ยังเว้าหลายก็สิว่าโม้วะ ว่าก็
พันเปอร์เซ็นต์
อยากว่า1,000%เพิ่นละก็บ่ก็ เว้า100%ก็เท่ากับ 1,000%นั่นล่ะเนาะ
พันคูณพัน
เห็นบ่พันคูณพัน ก็ว่ามั่นใจเต็มร้อยอยู่ได้ค่ะท่องมางวดนี้ก็เพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็ให้อันถืออยู่ใกล้เคียงกับแม่ทองเนาะเซียนทองเนาะค่ะ
จ้ะ
เอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งเด้อค่ะเด้ออัน FC ทุกคนก็ได้ให้โชคดีให้ ร่ำให้รวยทุกคนลองเบิ่งเต็มที่ก็ลองเบิ่งเลยค่ะมีทุนน้อยก็เอาน้อยมีทุนหลายก็ แล้วแต่ จิตใจเจ้าของเนาะค่ะเนาะเอาไปลองเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ
อาจจะได้ขอบคุณเซียนทองหลายๆพี่น้องที่เพิ่นให้แนวทางมานะคะ
ค่ะ
ขอบคุณเซียนทองนะคะ ที่ให้หวยซองแล้วก็แนวทางนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะ